คาร์ฟรีเดย์ สมุทรปราการ สองศูนย์สองห้า ครับ
ให้โลกจำนะครับ ลัดหลวงอยู่ไหนครับ เทศบาลลัดหลวงอยู่ไหนครับนะฮะสวัสดีครับ ถนนนะพี่ป้อม
ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เทศบาลเมืองลัดหลวงนะครับ นะฮะ สมุทรปราการนะครับ ปั่นคาร์ฟรีเดย์ระยะทางไป ยี่สิบห้า กิโลเมตร ไปขุนสมุทรจีนนะครับ แล้วก็กลับปั่นกลับรวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น ห้าสิบ กิโลครับนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาว่าดูภาพรวมกว้างๆก่อนละกันนะครับนะฮะทริปนี้นะฮะผมบอกว่าผมรู้สึกว่าผมสำเร็จวิชาใหม่นะฮะในการถ่ายรูปเพื่อนๆนะครับ ได้รูปมาตอนนี้อยู่ในเครื่องผมนะฮะประมาณ สี่พัน กว่ารูปนะฮะโอ้โหเยอะไหมแถมเป็น live photo อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ชมกันแล้วกันนะครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีรูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นน้องโซดานะครับ <laughs> นะฮะแล้วก็ขอบคุณกล้องของนะฮะเจ้าของโซดาด้วยนะครับนะฮะที่ถ่ายภาพผมตอนปั่นจักรยานด้วยนะฮะลีลาท่าทางกวนโอ้ยเนี่ยแหละครับโอเคครับปั่นให้โลกจำแล้วเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังต่อนะครับ